การตัดสินใจครั้งใหญ่ครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ฉันใช้ชีวิตในกรุงเทพมหานครมานานเกือบ 8 ปี ช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความสะดวกสบายในแบบไทยๆ การตัดสินใจไปสเปนเริ่มต้นจากความปรารถนาที่จะหลุดออกจากโซนความสะดวกสบายและค้นหาประสบการณ์ใหม่ในต่างประเทศ ความคิดเรื่องการเดินทางไปสเปนไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลจากความฝันที่เล็กๆ ที่ค่อยๆ เติบโตในใจฉันมาตลอดหลายปี วันแรกที่เริ่มวางแผนฉันเริ่มจากการหาข้อมูลเกี่ยวกับสเปนอย่างละเอียดตั้งแต่เมืองใหญ่เช่นมาดริดบาร์เซโลนาเซบียาไปจนถึงเมืองเล็กๆที่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวรู้จักฉันนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ทั้งวันค้นหารีวิวบล็อกนักเดินทางวิดีโอการท่องเที่ยวและแม้กระทั่งแผนที่แบบละเอียดทุกซอกทุกมุมการเตรียมตัวอย่างนี้ทำให้ความตื่นเต้นเริ่มก่อตัวขึ้นเป็นคลื่นแรง แต่การเตรียมตัวไม่ได้หมายถึงแค่การหาข้อมูลเท่านั้น การจัดกระเป๋าเป็นอีกหนึ่งเรื่องใหญ่ที่ทำให้ฉันต้องคิดอย่างละเอียดทุกชิ้น ต้องคำนวณทั้งน้ำหนักและความจำเป็นเสื้อผ้าต้องเหมาะกับอากาศในสเปน ซึ่งต่างจากประเทศไทยโดยสิ้นเชิง ฉันต้องเตรียมเสื้อผ้าสำหรับอากาศเย็นกว่าเมืองไทย และรองเท้าที่เหมาะกับการเดินทางเป็นเวลานานแม้ว่าฉันจะมีเสื้อผ้าหลากหลาย แต่การจัดกระเป๋าให้ลงตัวภายในกระเป๋าเดินทางใบเดียวก็เป็นงานที่ท้าทายมาก นอกจากเรื่องของเสื้อผ้าอุปกรณ์ส่วนตัวเช่นกล้องถ่ายรูปโน้ตบุ๊กและอุปกรณ์ชาร์จต่างๆ ก็ต้องเตรียมพร้อมความรู้สึกผสมผสานระหว่างความตื่นเต้นและความกังวลเริ่มก่อตัวขึ้นฉันไม่แน่ใจว่าการเดินทางครั้งนี้จะราบรื่นหรือไม่ความคิดเรื่องการสื่อสารกับคนท้องถิ่นภาษาสเปนก็ทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้นและกังวลในเวลาเดียวกัน วันก่อนออกเดินทางฉันจัดตารางวันสุดท้ายในไทยให้ละเอียดที่สุดพบเพื่อนเก่ากินอาหารโปรดและสำรวจถนนหนทางที่คุ้นเคยอีกครั้งทุกครั้งที่เดินผ่านถนนที่คุ้นเคยฉันเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงภายในใจความรู้สึกทั้งรักและผูกพันกับบ้านเกิดถูกผสมกับความกระหายที่จะออกไปสำรวจโลกใหม่ คืนนั้นก่อนนอนฉันนั่งมองกระเป๋าเดินทางที่จัดเรียบร้อยแล้วและความคิดก็วงเวียนในหัวการไปสเปนไม่ใช่แค่การเปลี่ยนประเทศแต่เป็นการเปลี่ยนมุมมองชีวิตการก้าวออกจากความคุ้นเคยและเผชิญกับสิ่งที่ไม่คุ้นเคยเป็นการเรียนรู้ทั้งความอดทนความกล้าหาญและการปรับตัว ในที่สุดรุ่งเช้าก็มาถึงฉันตื่นตั้งแต่ตี 4ใจเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนแสงเช้าที่ลอดผ่านหน้าต่างทำให้ทุกอย่างดูสดใสการเดินทางเริ่มต้นขึ้นด้วยความหวังและความคาดหวังเต็มหัวใจครอบครัวและเพื่อนมาส่งที่สนามบินฉันโบกมืออำลาพร้อมกับรอยยิ้มผสมความตื่นเต้น ที่สนามบินสุวรรณภูมิความวุ่นวายของผู้คนสายการบินที่แตกต่างการตรวจคนเข้าเมืองและเสียงประกาศต่างๆทำให้ฉันรู้สึกถึงความจริงจังของการเดินทางครั้งนี้ความรู้สึกผสมผสานระหว่างความกลัวเล็กๆและความตื่นเต้นล้นใจทุกอย่างราวกับเตือนฉันว่าชีวิตใหม่กำลังเริ่มต้น ทันทีที่ก้าวขึ้นเครื่องบินฉันนั่งลงบนที่นั่งพร้อมกับกระเป๋าที่เต็มไปด้วยของจำเป็นความคิดเริ่มล่องลอยไปถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีกหลายชั่วโมงข้างหน้าฉันรู้ว่าแม้ว่าสิ่งที่กำลังจะเจอจะไม่ง่ายแต่ทุกประสบการณ์จะกลายเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าความฝันในการสำรวจสเปนกำลังเริ่มขึ้นแล้ว และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เหนือความคาดหมายการผจญภัยที่ไม่ใช่แค่เรื่องของการเที่ยวแต่เป็นการเรียนรู้ชีวิตเรียนรู้ตัวเองและเรียนรู้ความแตกต่างที่ทำให้โลกกว้างขึ้น รุ่งเช้าวันเดินทางความตื่นเต้นและความกังวลผสมกันอยู่ในใจฉันตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างมองดูแสงอ่อนๆของเช้าที่ลอดผ่านหน้าต่างห้องนอนความคิดซ้ำไปซ้ำมาว่านี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตอีกบทหนึ่งหลังจากเตรียมตัวเรียบร้อยฉันมุ่งหน้าออกจากบ้านพร้อมกระเป๋าที่จัดเตรียมไว้ทุกชิ้นไม่ลืมสิ่งจำเป็นเล็กน้อยเช่นหนังสือพกพาโน้ตบุ๊กและน้ำดื่ม ที่สนามบินสุวรรณภูมิความคึกคักของผู้คนและเสียงประกาศต่างๆทำให้ฉันรู้สึกได้ทันทีถึงความจริงจังของการเดินทางทุกสายตาพนักงานต้อนรับและผู้คนที่รีบเร่งไปยังเกตต่างๆทำให้ฉันตระหนักว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการท่องเที่ยวแต่เป็นการเปลี่ยนชีวิตเล็กๆของฉันไปตลอดเวลา ขั้นตอนการเช็คอินและการตรวจคนเข้าเมืองใช้เวลานานกว่าที่คิดเล็กน้อยฉันต้องเตรียมเอกสารทั้งหมดให้เรียบร้อยพาสปอร์ตตั๋วเครื่องบินและเอกสารยืนยันการเข้าประเทศสเปนทุกขั้นตอนเต็มไปด้วยความระมัดระวังและความตื่นเต้นเล็กๆในหัวใจเมื่อผ่านจุดตรวจความปลอดภัยแล้วฉันจึงมุ่งหน้าไปยังเกตและนั่งรอเครื่องขึ้นท่ามกลางเสียงพูดคุยของนักเดินทางอื่นๆและประกาศเรียกผู้โดยสาร ทันทีที่ก้าวขึ้นเครื่องความรู้สึกทั้งตื่นเต้นและกังวลกลับมาอีกครั้งฉันมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นเครื่องบินอื่นๆเรียงรายอยู่บนรันเวย์และน้ำหนักของความจริงจังเริ่มก่อตัวทุกครั้งที่เครื่องเคลื่อนตัวไปยังรันเวย์ใจของฉันเต้นแรงการบังคับเครื่องขึ้นสู่อากาศทำให้ทุกอย่างราวกับหยุดชั่วคราวโลกทั้งใบดูเล็กลงเรื่อยๆเมฆขาวทอดยาวออกไปไกลสุดลูกหลูกตา ระหว่างเที่ยวบินฉันนั่งพิจารณาตัวเองและสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าการเดินทางหลายชั่วโมงทำให้มีเวลาได้คิดและทบทวนความฝันและเป้าหมายของตัวเอง ฉันเขียนบันทึกสั้นๆเกี่ยวกับความคาดหวังของตัวเองต่อสเปนทั้งเมืองที่เต็มไปด้วยศิลปะและประวัติศาสตร์อาหารที่แตกต่างไปจากไทยผู้คนที่อาจมีมารยาทและความคิดที่ต่างออกไป อาหารบนเครื่องบินเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ทำให้ฉันหัวเราะเบาๆแม้ว่าจะไม่ใช่อาหารที่ถูกปากที่สุดแต่ความพยายามในการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งใหม่ทำให้ฉันรู้สึกสนุกสนานมากขึ้น เครื่องบินโคจรผ่านท้องฟ้าตะวันออกเฉียงใต้จนเข้าสู่เส้นทางยุโรปท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเป็นฟ้าเข้มและแสงแดดอ่อนๆส่องลงมาผ่านหน้าต่างความสวยงามของวิวจากบนฟ้าทำให้ฉันเผลอถอนหายใจด้วยความอิ่มเอม ระหว่างทางฉันสังเกตผู้โดยสารรอบข้างมีทั้งครอบครัวนักธุรกิจนักท่องเที่ยวและนักเรียนเหมือนฉันความหลากหลายของผู้คนทำให้ฉันรู้สึกว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องของฉันเพียงคนเดียวแต่เป็นการเชื่อมต่อโลกผ่านมุมมองและประสบการณ์ที่แตกต่างการได้ยินภาษาอังกฤษภาษาสเปนภาษาจีนและภาษาอื่นๆทำให้ฉันตระหนักว่าภาษาคือสะพานเชื่อมผู้คนแต่ก็เป็นอุปสรรคถ้าไม่พร้อม หลายชั่วโมงผ่านไปเครื่องบินเริ่มลดระดับใกล้สเปนความตื่นเต้นกลับมาก่อตัวแรงขึ้นอีกครั้งการมองเห็นทิวทัศน์ของเมืองสเปนจากบนฟ้าทำให้ฉันตระหนักว่าทุกสิ่งที่อ่านมาหรือดูในอินเทอร์เน็ตยังไม่สามารถเทียบกับสิ่งที่กำลังจะได้สัมผัสด้วยตัวเองตึกเก่าถนนหินและสวนสาธารณะเรียงรายทำให้ฉันแทบอดใจไม่ไหวที่จะลงไปสำรวจ เมื่อเครื่องบินแตะพื้นความรู้สึกของความสำเร็จและความกังวลผสมกันอย่างไม่น่าเชื่อฉันได้ก้าวแรกบนดินแดนใหม่ท่ามกลางผู้คนที่แตกต่างภาษาใหม่และสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยความจริงจังของการเดินทางทำให้ฉันตระหนักว่าการปรับตัวและการเรียนรู้คือสิ่งสำคัญที่สุด หลังผ่านขั้นตอนตรวจคนเข้าเมืองและรับกระเป๋าฉันออกมาสู่อากาศของสเปนแสงแดดอ่อนๆของบ่ายวันนั้นสลับกับเสียงคนเดินและรถยนต์เสียงภาษาที่ฉันยังไม่เข้าใจเต็มที่และกลิ่นอาหารที่แตกต่างจากไทยทุกอย่างทำให้ฉันรู้สึกเหมือนหลุดออกจากโลกเก่าและเข้าสู่โลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาส นั่นคือจุดเริ่มต้นของประสบการณ์ใหม่การเดินทางจากประเทศไทยสู่สเปนไม่ใช่แค่การข้ามประเทศ แต่เป็นการข้ามมิติของชีวิตการเรียนรู้และปรับตัวที่จะตามมาจะเป็นบททดสอบที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน ทันทีที่ก้าวออกจากสนามบินมาดริดเสียงและกลิ่นของเมืองใหม่พัดเข้ามาอย่างแรงความแตกต่างแรกที่สะดุดตาไม่ใช่แค่ภาษาแต่เป็นความเรียบง่ายและเป็นระเบียบของผู้คนถนนหนทางที่กว้างและสะอาดรถยนต์และจักรยานเคลื่อนตัวอย่างมีระเบียบแตกต่างจากความคึกคักแบบกรุงเทพมหานครการจราจรเป็นไปอย่างราบรื่นแม้ในชั่วโมงเร่งด่วนผู้คนสื่อสารด้วยท่าทางและรอยยิ้มที่ทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นแม้จะยังไม่เข้าใจภาษาสเปนเต็มที่ การเดินทางจากสนามบินไปที่พักทำให้ฉันได้เห็นสภาพแวดล้อมรอบเมืองอาคารเก่าแก่ที่เรียงรายกันอย่างสวยงามเต็มไปด้วยสีสันและรายละเอียดที่ไม่เหมือนกับไทยตึกสูงถูกตัดด้วยลวดลายและระเบียงเล็กๆที่ให้ความรู้สึกย้อนยุคไปพร้อมกับความทันสมัยของยุโรปถนนหินและถนนลาดยางผสมกันอย่างลงตัวต้นไม้เรียงรายริมทางให้ร่มเงาและบรรยากาศสงบกว่าที่คิด ทันทีที่ถึงที่พักฉันได้พบกับเจ้าของบ้านที่เป็นมิตรและใจดีพยายามใช้ภาษาสเปนสื่อสารกับฉันแม้ว่าจะเข้าใจไม่ทั้งหมดแต่การใช้ภาษากายและรอยยิ้มช่วยให้ทุกอย่างราบรื่นห้องพักถูกจัดอย่างเรียบร้อยเตียงนอนสบายและมีหน้าต่างมองเห็นวิวเมืองเล็กๆที่เต็มไปด้วยตึกเก่าและร้านกาแฟเล็กๆหลังจากวางกระเป๋าฉันตัดสินใจออกไปเดินชมเมืองทันทีความรู้สึกแรกที่เข้ามาคือทุกอย่างช้ากว่าที่คิดผู้คนเดินช้าไม่รีบร้อนเหมือนในกรุงเทพการข้ามถนนไม่ต้องรีบเร่งและแม้แต่เสียงแตรรถก็ไม่ดังเหมือนบ้านเราทุกสิ่งชวนให้ฉันรู้สึกสงบและอยากจะปรับตัวตามบรรยากาศนั้น อาหารเป็นอีกสิ่งที่สร้างความประทับใจครั้งแรกฉันลองสั่งทาปาสจานเล็กๆพร้อมกับกาแฟสเปนรสเข้มการจัดจานสวยงามและรสชาติแตกต่างจากอาหารไทยโดยสิ้นเชิงความเข้มข้นของเครื่องเทศและรสชาติที่เรียบง่ายแต่ลงตัวทำให้ฉันเริ่มเข้าใจวัฒนธรรมการกินที่ไม่รีบเร่งและให้ความสำคัญกับรสชาติและความสวยงาม ต่อมาฉันเริ่มสำรวจย่านใกล้เคียงพบร้านหนังสือเล็กๆที่เต็มไปด้วยหนังสือเก่าและวรรณกรรมท้องถิ่นกลิ่นกระดาษเก่าและความเงียบสงบสร้างความรู้สึกแตกต่างจากร้านหนังสือไทยที่มักเต็มไปด้วยเสียงพูดคุยและกิจกรรมหลากหลายการได้ยืนอ่านหนังสือเพียงลำพังทำให้ฉันตระหนักถึงเวลาที่ช้าลงและความละเอียดอ่อนในชีวิตของผู้คนที่นี่ ระหว่างเดินทางฉันสังเกตมารยาทของผู้คนการทักทายด้วยรอยยิ้มและการให้ทางบนฟุตบาทเป็นเรื่องธรรมชาติความสุภาพและการให้เกียรติซึ่งกันและกันทำให้ฉันรู้สึกว่าต้องปรับตัวและเรียนรู้การอยู่ร่วมกับสังคมที่ต่างออกไปการเข้าใจความแตกต่างนี้ไม่ง่ายแต่เป็นความท้าทายที่น่าสนใจ ความแตกต่างด้านสภาพอากาศก็เป็นอีกสิ่งที่สัมผัสได้ทันทีแสงแดดสเปนอ่อนโยนแต่ร้อนกว่าที่คาดไว้อากาศแห้งทำให้หายใจสบายขึ้นแต่ต้องปรับตัวให้ชินกับอุณหภูมิและแสงที่ต่างจากไทยโดยสิ้นเชิงการปรับตัวกับสิ่งเล็กๆเหล่านี้กลายเป็นบทเรียนแรกของฉันในการอยู่ต่างประเทศ ท้ายวันฉันนั่งบนระเบียงมองผู้คนเดินผ่านไปมาความคิดเกี่ยวกับชีวิตในไทยและสเปนนวลซ้ำอยู่ในหัวการเปรียบเทียบระหว่างความวุ่นวายในกรุงเทพและความเรียบง่ายของมาดริดทำให้ฉันเริ่มเข้าใจว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องการท่องเที่ยวแต่เป็นการเรียนรู้ชีวิตเรียนรู้ความอดทนและเปิดใจรับประสบการณ์ที่แตกต่าง ทุกก้าวแรกในสเปนเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความประหลาดใจบรรยากาศวัฒนธรรมและผู้คนสร้างความรู้สึกใหม่ในใจฉันทำให้ฉันมั่นใจว่าการตัดสินใจเดินทางครั้งนี้คือการก้าวออกจากความคุ้นเคยเพื่อค้นพบโลกกว้างขึ้น หลังจากวันที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นกับการสำรวจเมืองมาดริดครั้งแรกฉันกลับมาที่พักซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์เล็กๆใจกลางเมืองการจัดสรรที่พักเป็นเรื่องที่ต้องคิดและเตรียมตัวล่วงหน้าฉันเลือกที่พักผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์โดยอ่านรีวิวและตรวจสอบคะแนนอย่างละเอียดสิ่งที่ทำให้มั่นใจคือเจ้าของบ้านเป็นคนท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงด้านการต้อนรับนักท่องเที่ยว ก้าวแรกที่เข้ามาในห้องพักฉันสัมผัสได้ถึงความเรียบร้อยและความสะอาดเตียงนอนปูด้วยผ้าสีอ่อนและหมอนหนานุ่มที่ต่างจากที่นอนไทยความอบอุ่นของห้องทำให้รู้สึกเหมือนบ้านเล็กๆในต่างแดนหน้าต่างบานใหญ่เปิดรับแสงธรรมชาติและวิวเมืองที่เต็มไปด้วยอาคารเก่าและต้นไม้เรียงรายแม้จะเป็นห้องเล็กแต่การจัดวางเฟอร์นิเจอร์อย่างเป็นระเบียบทำให้ทุกสิ่งใช้งานง่ายและสะดวก การปรับตัวเริ่มต้นด้วยสิ่งเล็กๆแต่สำคัญเช่นการใช้เตารีดและเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบสเปนที่แตกต่างจากไทยการปรับแรงดันไฟฟ้าและการเสียบปลั๊กเป็นเรื่องใหม่สำหรับฉันนอกจากนี้ฉันต้องเรียนรู้ระบบน้ำร้อนน้ำเย็นการใช้งานเครื่องทำน้ำอุ่นและการแยกขยะตามมาตรฐานท้องถิ่นทุกสิ่งล้วนเป็นบทเรียนแรกของการอยู่ต่างประเทศ หลังวางกระเป๋าฉันออกไปสำรวจบริเวณใกล้เคียงเพื่อทำความรู้จักพื้นที่การเดินไปร้านสะดวกซื้อเล็กๆทำให้ฉันได้เรียนรู้คำศัพท์พื้นฐานและฝึกใช้ภาษาสเปนเบื้องต้นการสั่งน้ำหรืออาหารเล็กๆกลายเป็นโอกาสฝึกการสื่อสารและเรียนรู้มารยาททางสังคมที่นี่ทุกครั้งที่พูดผิดหรือไม่เข้าใจฉันต้องอดทนและหัวเราะกับตัวเองซึ่งเป็นประสบการณ์ที่สนุกและท้าทายในเวลาเดียวกัน การปรับตัวยังรวมถึงการปรับเวลานอนและเวลาทานอาหารด้วยความแตกต่างของโซนเวลาและวิถีชีวิตทำให้ฉันรู้สึกง่วงเร็วหรือหิวช้ากว่าที่คุ้นเคยการพยายามปรับตัวตามตารางของคนท้องถิ่นช่วยให้การใช้ชีวิตราบรื่นขึ้นและทำให้ฉันเข้าใจว่าการเดินทางไม่ใช่แค่การเที่ยวชมแต่ยังเกี่ยวข้องกับการปรับจังหวะชีวิตตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ อีกสิ่งที่ฉันต้องปรับตัวคือการใช้ขนส่งสาธารณะเพื่อไปยังที่ต่างๆรถบัสรถไฟและรถไฟใต้ดินมีตารางเวลาและเส้นทางที่ชัดเจนแต่การอ่านแผนที่และทำความเข้าใจป้ายภาษาสเปนเป็นเรื่องใหม่สำหรับฉันฉันใช้เวลาหลายชั่วโมงในการศึกษาแผนที่และเส้นทางและแม้จะมีความผิดพลาดบางครั้งแต่ทุกครั้งที่เดินทางสำเร็จฉันรู้สึกภูมิใจและมั่นใจมากขึ้น การปรับตัวเบื้องต้นยังรวมถึงการเรียนรู้วัฒนธรรมการอยู่ร่วมกับเพื่อนบ้านและผู้คนท้องถิ่นเสียงที่ได้ยินจากถนนเสียงเพลงจากร้านกาแฟกลิ่นอาหารที่ลอยมารวมถึงรอยยิ้มและท่าทางของคนที่พบเจอล้วนเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์การเรียนรู้การให้เกียรติซึ่งกันและกันและการสังเกตอย่างตั้งใจทำให้ฉันเริ่มเข้าใจว่าการอยู่ต่างแดนไม่ใช่เรื่องยากเกินไปแต่ต้องเปิดใจและพร้อมปรับตัว วันแรกในอพาร์ตเมนต์ผ่านไปอย่างรวดเร็วฉันนั่งมองวิวเมืองจากระเบียงฟังเสียงผู้คนและรถที่ผ่านไปมาความรู้สึกเหมือนผสมระหว่างความตื่นเต้นและความสงบเข้าด้วยกันการปรับตัวเบื้องต้นอาจดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่จริงๆแล้วเป็นก้าวสำคัญในการเรียนรู้ชีวิตในสเปนการตั้งใจสังเกตและปรับตัวทำให้ฉันรู้สึกมั่นใจมากขึ้นในการใช้ชีวิตอย่างอิสระ คืนนี้ก่อนนอนฉันนอนมองเพดานและคิดถึงวันที่ผ่านมาความตื่นเต้นความท้าทายและความสำเร็จเล็กๆที่เกิดขึ้นทำให้ฉันมั่นใจว่าการเดินทางครั้งนี้จะเต็มไปด้วยประสบการณ์ใหม่และบทเรียนที่มีค่าการปรับตัวเล็กๆน้อยๆเหล่านี้คือก้าวแรกสู่ชีวิตใหม่ในต่างแดน เช้าวันใหม่ในมาดริดฉันตื่นแต่เช้าเพื่อเตรียมตัวออกสำรวจเมืองอย่างจริงจังครั้งนี้ฉันตั้งใจจะใช้ขนส่งสาธารณะให้เต็มที่ทั้งรถบัสรถไฟใต้ดินและรถไฟระหว่างเมืองการใช้ระบบขนส่งของสเปนแตกต่างจากไทยอย่างสิ้นเชิงทั้งด้านวิธีซื้อบัตรการอ่านตารางเวลาและการขึ้นลงรถแต่ละครั้ง เริ่มจากการเดินไปยังสถานีรถไฟใต้ดินใกล้ที่พักการมองป้ายและสัญลักษณ์ต่างๆทำให้ฉันตระหนักว่าภาษาสเปนมีความสำคัญมากการซื้อบัตรผ่านเครื่องอัตโนมัติไม่ง่ายอย่างที่คิดฉันต้องใช้เวลาหลายครั้งในการกดปุ่มและแม้แต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาช่วยแนะนำการพยายามเข้าใจและสื่อสารแม้ด้วยภาษากายเป็นความท้าทายแรกที่ทำให้ฉันรู้สึกทั้งกังวลและตื่นเต้น ทันทีที่ขึ้นรถไฟใต้ดินการเคลื่อนไหวของผู้โดยสารเป็นไปอย่างเป็นระเบียบทุกคนยืนหรือเดินอย่างสุภาพไม่มีการเบียดเสียดเหมือนรถไฟฟ้าในกรุงเทพทุกคนต่างเคารพพื้นที่ส่วนตัวของผู้อื่นการฟังเสียงประกาศสถานีที่เป็นภาษาสเปนทำให้ฉันต้องตั้งใจฟังอย่างมากแม้ว่าจะมีป้ายบอกชื่อสถานีเป็นภาษาอังกฤษบ้างแต่การทำความเข้าใจเส้นทางและจังหวะการลงรถเป็นเรื่องใหม่สำหรับฉัน ต่อมาฉันลองขึ้นรถบัสการขึ้นลงและจ่ายค่าโดยสารทำให้ฉันตระหนักว่าการเรียนรู้ระบบขนส่งไม่ใช่เรื่องง่ายทุกครั้งที่ขึ้นรถต้องตรวจสอบหมายเลขสายและจุดจอดให้ถูกต้องแม้ว่าจะมีแผนที่ในรถแต่การอ่านแผนที่ภาษาสเปนเป็นความท้าทายอย่างแท้จริงฉันหลงทางครั้งแรกเมื่อขึ้นรถผิดสายและต้องลงกลางทางเพื่อรอสายถัดไปความรู้สึกทั้งอายและหัวเราะกับตัวเองเกิดขึ้นพร้อมกัน การใช้ขนส่งสาธารณะยังเปิดโอกาสให้ฉันสังเกตชีวิตผู้คนท้องถิ่นผู้คนบนรถไฟและรถบัสมีความสุภาพเงียบสงบและให้ความร่วมมือกันอย่างดีทุกครั้งที่มีคนยืนฉันสังเกตการให้ที่นั่งผู้สูงอายุและคนท้องถิ่นทำให้ฉันตระหนักถึงความแตกต่างด้านมารยาทและการอยู่ร่วมกันในสังคม วันนั้นฉันต้องเปลี่ยนรถหลายครั้งเพื่อไปยังย่านต่างๆการเรียนรู้เส้นทางและปรับตัวกับสถานการณ์ไม่คุ้นเคยเป็นเรื่องยากแต่ทุกครั้งที่ลงจากรถและมองวิวเมืองใหม่ความท้าทายเหล่านี้กลับกลายเป็นความสนุกและความภูมิใจความสามารถในการอ่านป้ายการเข้าใจจังหวะรถและการสื่อสารกับคนท้องถิ่นเล็กๆน้อยๆทำให้ฉันรู้สึกว่าเริ่มเข้าใจเมืองมากขึ้น นอกจากนี้ฉันยังเจอปัญหาเล็กๆเช่นการเข้าใจระบบบัตรเติมเงินการหาสถานีรถบัสที่ไม่ชัดเจนและเวลารถไม่ตรงตามที่คิดทุกครั้งที่เจออุปสรรคเหล่านี้ฉันต้องหยุดคิดวิเคราะห์และลองวิธีใหม่ซึ่งเป็นการเรียนรู้และฝึกความอดทนอย่างแท้จริง ช่วงบ่ายฉันตัดสินใจลองขึ้นรถไฟระหว่างเมืองเพื่อไปสำรวจเมืองใกล้เคียงความแตกต่างจากรถไฟไทยชัดเจนมากทั้งความสะอาดการจัดที่นั่งและความตรงต่อเวลาการได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆทำให้ฉันรู้สึกว่าการเดินทางในสเปนต้องใช้ทั้งความอดทนและความระมัดระวังแต่ทุกครั้งที่ประสบความสำเร็จฉันจะรู้สึกภูมิใจและมั่นใจมากขึ้น ท้ายวันฉันกลับมาที่พักเหนื่อยแต่เต็มไปด้วยความสุขการใช้ขนส่งสาธารณะในวันแรกสอนให้ฉันรู้ว่าการเดินทางไม่ได้ง่ายเสมอไปแต่การเรียนรู้การสังเกตและการปรับตัวคือกุญแจสำคัญทุกอุปสรรคที่เจอเป็นบทเรียนที่ทำให้ฉันเติบโตและเข้าใจโลกมากขึ้น คืนนี้ฉันนอนมองแผนที่เส้นทางที่จดไว้ในสมุดบันทึกคิดถึงวันใหม่ที่จะต้องออกไปสำรวจเมืองและเรียนรู้การปรับตัวในสภาพแวดล้อมใหม่ทุกครั้งที่ออกไปจากที่พักฉันรู้สึกเหมือนเป็นนักสำรวจในโลกที่แตกต่างจากเดิมและการเดินทางครั้งนี้จะทำให้ฉันเติบโตทั้งด้านความอดทนความกล้าและความเข้าใจวัฒนธรรมใหม่อย่างแท้จริง หลังจากเริ่มชินกับการใช้ขนส่งสาธารณะและเส้นทางในเมืองมาดริดวันต่อมาฉันตัดสินใจออกไปพบปะผู้คนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวอื่นๆเพื่อเรียนรู้วัฒนธรรมผ่านการสื่อสารและประสบการณ์ตรงการเดินทางครั้งนี้ไม่ได้หมายถึงการเดินชมสถานที่เพียงอย่างเดียวแต่ยังเป็นการเรียนรู้วิธีคิดและมารยาทของผู้คนรอบตัว เช้าวันนั้นฉันไปเยือนตลาดท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงเรื่องอาหารสดและสินค้าหัตถกรรมการเดินท่ามกลางผู้คนทำให้ฉันได้สังเกตมารยาทและวิถีชีวิตของคนสเปนผู้ขายสินค้าให้ความสนใจและยิ้มแย้มฉันพยายามสื่อสารด้วยภาษาสเปนที่พอรู้บ้างแม้จะพูดผิดหรือช้าแต่ผู้คนก็ให้ความอดทนและบางครั้งยังพยายามช่วยสอนคำศัพท์ใหม่ให้ฉันด้วยรอยยิ้มการแลกเปลี่ยนเล็กๆนี้ทำให้ฉันรู้สึกเชื่อมต่อกับผู้คนมากขึ้นและเรียนรู้ว่าการเปิดใจเป็นกุญแจสำคัญในการสื่อสาร นอกจากผู้คนท้องถิ่นแล้วฉันยังพบนักท่องเที่ยวจากหลายประเทศที่มาเยือนมาดริดเหมือนกันการสนทนากับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆทำให้ฉันเข้าใจมุมมองที่หลากหลายบางคนมาจากฝรั่งเศสอิตาลีญี่ปุ่นหรือสหรัฐอเมริกาแต่ละคนมีเรื่องราวและวิธีปรับตัวที่แตกต่างกันการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเดินทางช่วยให้ฉันเข้าใจวัฒนธรรมและแนวคิดของผู้คนมากขึ้น เมื่อเดินสำรวจตลาดฉันได้ลองซื้ออาหารท้องถิ่นเช่นแฮมอิบีเรียไข่เจียวสเปนและขนมปังสดใหม่การได้ลองชิมและพูดคุยกับผู้ขายทำให้ฉันเข้าใจวัฒนธรรมการกินและการทำอาหารของสเปนการจัดจานการใช้วัตถุดิบและรสชาติล้วนสะท้อนถึงวิถีชีวิตและภูมิปัญญาของคนท้องถิ่น ต่อมาฉันได้เข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนภาษากับกลุ่มนักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่นที่สนใจภาษาอังกฤษและไทย กิจกรรมนี้เปิดโอกาสให้ฉันฝึกพูดภาษาสเปนและเรียนรู้วัฒนธรรมผ่านเกมและการสนทนาความตื่นเต้นเกิดขึ้นเมื่อฉันสามารถอธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยให้เพื่อนใหม่เข้าใจแม้จะมีคำผิดบ้างแต่เสียงหัวเราะและรอยยิ้มช่วยให้ทุกอย่างราบรื่น ระหว่างการพบปะผู้คนฉันสังเกตความแตกต่างด้านมารยาทและวิถีชีวิตผู้คนที่นี่ให้เกียรติซึ่งกันและกันแม้จะไม่รู้จักกันมาก่อนการรอคิวการพูดคุยอย่างสุภาพและการช่วยเหลือกันเป็นเรื่องธรรมชาตินี่แตกต่างจากที่ฉันเคยเจอในไทยบางครั้งแต่กลับทำให้ฉันเรียนรู้ว่าการอยู่ร่วมกับสังคมใหม่ต้องปรับตัวและสังเกตอย่างตั้งใจ ช่วงบ่ายฉันเข้าร่วมทัวร์เดินชมเมืองกับนักท่องเที่ยวอื่นๆไกด์พาทัวร์ผ่านจัตุรัสเก่าโบสถ์และถนนหินขณะเดินฉันได้พูดคุยกับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆแลกเปลี่ยนคำแนะนำเกี่ยวกับร้านอาหารการใช้ขนส่งและสถานที่ซ่อนเร้นที่น่าสนใจการสนทนาเล็กๆเหล่านี้สร้างมิตรภาพใหม่และเปิดมุมมองใหม่ในการสำรวจเมือง ท้ายวันฉันนั่งพักที่ร้านกาแฟริมถนนมองผู้คนเดินผ่านไปมาความหลากหลายของผู้คนทั้งท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวทำให้ฉันรู้สึกว่าโลกกว้างขึ้นกว่าที่เคยคิดการพบปะผู้คนช่วยให้ฉันเรียนรู้ว่าการเปิดใจรับฟังและเข้าใจคนอื่นคือสิ่งสำคัญความแตกต่างไม่ใช่อุปสรรคแต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต คืนนี้ฉันกลับมาที่พักด้วยความอิ่มใจไม่ใช่แค่จากอาหารแต่จากประสบการณ์และมิตรภาพใหม่การเรียนรู้วัฒนธรรมผ่านผู้คนคือบทเรียนสำคัญที่สุดของการเดินทางครั้งนี้และฉันตื่นเต้นที่จะได้พบเรื่องราวใหม่ๆในวันถัดไป การเดินทางในสเปนไม่ได้สมบูรณ์หากไม่ได้ลิ้มรสอาหารท้องถิ่นและวันต่อมาฉันตั้งใจออกสำรวจร้านอาหารและตลาดท้องถิ่นเพื่อค้นหาความแตกต่างของรสชาติและวัฒนธรรมการกินที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน เช้าวันนั้นฉันเริ่มต้นด้วยอาหารเช้าสไตล์สเปน ขนมปังครัวซองอบสดใหม่ทานคู่กาแฟรสเข้มการจัดจานที่เรียบง่ายแต่สวยงามทำให้ฉันรู้สึกตื่นตารสชาติหวานนุ่มของครัวซองและความเข้มของกาแฟแตกต่างจากขนมปังและกาแฟที่เคยกินในไทยอย่างสิ้นเชิงการเริ่มวันด้วยอาหารที่เรียบง่ายแต่มีเอกลักษณ์ทำให้ฉันรู้สึกกระปรี้กระเปร่าพร้อมสำรวจเมือง กลางวันฉันตัดสินใจลองทาปาดหลากหลายชนิดที่ร้านเล็กๆใกล้จัตุรัสทาปาสอมีทั้งกุ้งอบกระเทียมแฮมอิบีเรียไข่เจียวสเปนและผักย่างเมื่อได้ลองชิมทุกอย่างความรู้สึกแรกคือรสชาติเข้มข้นแต่ลงตัวการจัดจานสวยงามทำให้การกินเป็นเหมือนงานศิลปะรสชาติของแต่ละจานมีเอกลักษณ์ทั้งเค็มหวานและรสอูมามิสะท้อนถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นและความพิถีพิถันในการทำอาหาร หลังอาหารฉันเดินไปยังตลาดสดท้องถิ่นที่เต็มไปด้วยผักผลไม้และเครื่องเทศการสังเกตรูปร่างสีสันและวิธีจัดวางทำให้ฉันตระหนักว่าอาหารไม่ได้เป็นแค่การกินแต่เป็นการเรียนรู้วัฒนธรรมการถามราคาผลไม้ด้วยภาษาสเปนเล็กน้อยสร้างรอยยิ้มระหว่างฉันและพ่อค้าแม่ค้าและทำให้ฉันรู้สึกใกล้ชิดกับวัฒนธรรมท้องถิ่นมากขึ้น ช่วงบ่ายฉันเข้าร่วมเวิร์กช็อปทำอาหารสเปนที่จัดโดยกลุ่มนักท่องเที่ยวและเชฟท้องถิ่นการได้ลองทำอาหารด้วยตัวเองเช่นปาเอย่า พอเฮเลอและขนมหวานท้องถิ่นเป็นประสบการณ์ที่ทั้งสนุกและท้าทายเชฟคอยแนะนำเทคนิคและส่วนผสมความตั้งใจในการทำอาหารแต่ละจานทำให้ฉันเข้าใจว่าการปรุงอาหารในสเปนไม่ได้เร่งรีบแต่ให้ความสำคัญกับรสชาติความสดใหม่และการจัดจาน ระหว่างทำอาหารฉันได้พูดคุยกับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับรสชาติและเทคนิคการทำอาหารหลายคนเคยมาจากประเทศต่างๆและต่างก็ประทับใจอาหารสเปนเช่นกันการพูดคุยเล็กๆเหล่านี้ทำให้ฉันรู้สึกว่าการกินคือสะพานเชื่อมผู้คนและวัฒนธรรม เย็นวันนั้นฉันกลับมาที่ร้านอาหารใกล้ที่พักลองอาหารท้องถิ่นที่ไม่เคยลองมาก่อนเช่นปลาย่างซอสพริกหวานและสตูเนื้อการได้ลิ้มรสอาหารที่แตกต่างจากไทยโดยสิ้นเชิงทำให้ฉันตระหนักว่าการเดินทางไม่ได้เป็นเพียงการชมเมืองแต่รวมถึงการเรียนรู้วัฒนธรรมผ่านรสชาติและประสบการณ์ตรง ท้ายวันฉันนั่งมองวิวเมืองจากระเบียงที่พักคิดถึงอาหารที่ได้ลองและประสบการณ์ที่ได้รับการทดลองรสชาติใหม่ๆทำให้ฉันเข้าใจว่าการเดินทางไม่ใช่แค่การย้ายสถานที่แต่เป็นการเปิดใจรับสิ่งใหม่เรียนรู้ความแตกต่างและสนุกไปกับการปรับตัวการลองอาหารทุกมื้อไม่เพียงแต่เติมเต็มท้องแต่ยังเติมเต็มประสบการณ์ชีวิตทำให้ฉันรู้สึกใกล้ชิดกับสเปนมากขึ้นและพร้อมสำหรับการค้นพบวัฒนธรรมและความแตกต่างในวันต่อๆไป หลังจากคุ้นเคยกับอาหารและชีวิตประจำวันในมาดริดวันต่อมาฉันตั้งใจออกไปสำรวจวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้สเปนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและสร้างความประทับใจตั้งแต่ก้าวแรก เช้าวันนั้นฉันไปเยือนพิพิธภัณฑ์ศิลปะพราโดซึ่งเต็มไปด้วยภาพวาดและงานประติมากรรมคลาสสิกการได้ชมงานศิลปะที่สร้างขึ้นตั้งแต่หลายร้อยปีก่อนทำให้ฉันตระหนักว่าความคิดสร้างสรรค์และศิลปะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนสเปนพิพิธภัณฑ์ไม่เพียงแสดงงานศิลปะแต่ยังสอนให้ผู้ชมเข้าใจบริบททางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมการเดินชมแต่ละห้องฉันได้เรียนรู้ถึงความประณีตและความอดทนในการสร้างสรรค์งานศิลปะซึ่งต่างจากการชมงานศิลปะในไทยที่มักเน้นความร่วมสมัยและใช้งานได้จริง กลางวันฉันเข้าร่วมเทศกาลท้องถิ่นที่จัดขึ้นใกล้จัตุรัสเมืองบรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงเพลงการเต้นรำและผู้คนแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองสเปนมีประเพณีการเต้นรำและดนตรีพื้นบ้านที่หลากหลายทั้งฟลาเมงโกการตีฝ่ามือเพื่อสร้างจังหวะและเสียงดนตรีที่ดังก้องไปทั่วฉันได้ลองเข้าร่วมเต้นรำแบบง่ายๆแม้ว่าจะไม่ชำนาญแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะช่วยให้ทุกอย่างราบรื่นการได้สัมผัสวัฒนธรรมผ่านการเคลื่อนไหวและดนตรีทำให้ฉันเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของผู้คนที่นี่ ต่อมาฉันเดินไปยังโบสถ์และอาคารประวัติศาสตร์ที่สำคัญเช่นโบสถ์เฮอร์มูดีเนอร์และจัตุรัสพลาซ่าเมอาคารเหล่านี้เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมที่สวยงามและเรื่องราวทางประวัติศาสตร์การสังเกตรายละเอียดของเสาหน้าต่างและงานแกะสลักทำให้ฉันรู้สึกถึงความอดทนและภูมิปัญญาของคนรุ่นก่อนความแตกต่างระหว่างสถาปัตยกรรมสเปนและไทยชัดเจนทั้งเรื่องวัสดุการออกแบบและความหมายของแต่ละส่วน ระหว่างวันฉันยังมีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมทำเครื่องประดับและงานหัตถกรรมท้องถิ่นช่างฝีมือสอนเทคนิคการถักและการตกแต่งแบบดั้งเดิมการได้ลองทำด้วยมือเองทำให้ฉันเข้าใจว่าทุกชิ้นงานไม่ได้เป็นเพียงของตกแต่งแต่สะท้อนถึงวัฒนธรรมและภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมา บ่ายแก่ๆฉันไปนั่งพักในสวนสาธารณะเรทีโรสังเกตผู้คนปฏิสัมพันธ์กันเด็กๆเล่นกันอย่างสนุกสนานครอบครัวนั่งปิกนิกและนักท่องเที่ยวถ่ายรูปความเรียบง่ายและการใช้เวลาคุณภาพร่วมกันทำให้ฉันรู้สึกว่าวัฒนธรรมสเปนให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตและการเชื่อมโยงกับคนรอบข้าง ท้ายวันฉันนั่งมองพระอาทิตย์ตกดินเหนือเมืองมาดริดแสงอาทิตย์สะท้อนบนตึกเก่าสร้างบรรยากาศโรแมนติกและสงบความหลากหลายของวัฒนธรรมและประเพณีที่ได้สัมผัสในวันนี้ทำให้ฉันเข้าใจว่าการเดินทางไม่ได้เป็นแค่การเห็นสถานที่แต่คือการเรียนรู้วิถีชีวิตการเคารพและเข้าใจวัฒนธรรมที่แตกต่าง คืนนี้ฉันกลับที่พักด้วยความรู้สึกอิ่มเอมไม่ใช่แค่จากอาหารหรือวิวแต่จากประสบการณ์และความเข้าใจในวัฒนธรรมท้องถิ่นการสัมผัสประเพณีการชมศิลปะและการเรียนรู้วิถีชีวิตของคนสเปนทำให้ฉันตระหนักว่าการเดินทางคือการเปิดใจและเรียนรู้ชีวิตอย่างลึกซึ้ง หลังจากใช้ชีวิตและเรียนรู้ในสเปนหลายวันฉันเริ่มมีความคิดถึงประเทศไทยท่ามกลางความตื่นเต้นและความประทับใจต่อสิ่งใหม่ๆความคิดถึงไม่ได้หมายถึงความเศร้าหรืออยากกลับบ้านทันทีแต่เป็นความรู้สึกอยากเชื่อมโยงกับรากเหง้าวัฒนธรรมและคนที่คุ้นเคย เช้าวันหนึ่งฉันตัดสินใจนั่งที่ร้านกาแฟเล็กๆริมถนนจิบกาแฟรสเข้มและมองผู้คนเดินผ่านไปมาภาพเหล่านี้ทำให้ฉันนึกถึงบรรยากาศในไทยตลาดเช้าที่วุ่นวายถนนที่เต็มไปด้วยเสียงแตรรถและอาหารเช้าที่คุ้นเคยการเปรียบเทียบระหว่างชีวิตในไทยและสเปนทำให้ฉันเริ่มเห็นคุณค่าของบ้านเกิดที่เคยละเลยไปความเรียบง่ายในชีวิตประจำวันความอบอุ่นของครอบครัวและมิตรภาพระหว่างเพื่อนบ้านล้วนเป็นสิ่งที่ฉันเคยชินแต่ไม่เคยตระหนักถึงความสำคัญ กลางวันฉันไปตลาดท้องถิ่นเพื่อซื้อของเตรียมทำอาหารที่พักขณะเดินเลือกผักและผลไม้ฉันเปรียบเทียบวิถีชีวิตของคนสเปนกับไทยการใช้ชีวิตเรียบง่ายและตรงไปตรงมาของสเปนทำให้ฉันเข้าใจว่าชีวิตในไทยมีความหลากหลายและซับซ้อนมากกว่าทั้งเรื่องอาหารการเดินทางและความคึกคักของเมืองการสังเกตและเรียนรู้สิ่งต่างๆทำให้ฉันเริ่มเข้าใจว่าการอยู่ต่างแดนช่วยให้เห็นคุณค่าของสิ่งที่คุ้นเคยมากขึ้น บ่ายวันนั้นฉันตัดสินใจเขียนจดหมายถึงครอบครัวและเพื่อนเล่าเรื่องราวการเดินทางความตื่นเต้นและประสบการณ์ใหม่ๆการเขียนจดหมายทำให้ฉันสะท้อนตัวเอง เริ่มเห็นมุมมองใหม่เกี่ยวกับชีวิตในไทยการเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ทำให้ฉันเห็นความแตกต่างและความเหมือนระหว่างสเปนและไทยอย่างชัดเจน ช่วงเย็นฉันไปนั่งชมพระอาทิตย์ตกที่สวนสาธารณะเรทิโรเห็นผู้คนเล่นกีฬาพาครอบครัวมาพักผ่อนและนักท่องเที่ยวถ่ายรูปความสงบและเรียบง่ายของชีวิตที่นี่ทำให้ฉันนึกถึงการใช้ชีวิตแบบไทยๆแม้ว่าจะวุ่นวายและเต็มไปด้วยเสียงรถแต่มีเสน่ห์และความอบอุ่นที่ไม่มีในที่อื่นการเปรียบเทียบนี้ทำให้ฉันเข้าใจว่าความคิดถึงไม่ได้เป็นแค่การคิดถึงบ้านแต่เป็นการเห็นคุณค่าและความพิเศษของบ้านเกิดผ่านสายตาของคนที่ได้ไปอยู่ต่างแดน ท้ายวันฉันกลับที่พักนั่งมองวิวเมืองมาดริดและเขียนบันทึกเรื่องราวทั้งหมดความคิดถึงไทยและความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับบ้านเกิดทำให้ฉันรู้สึกเชื่อมโยงกับตัวเองมากขึ้นการเรียนรู้วัฒนธรรมและการปรับตัวในสเปนทำให้ฉันเข้าใจชีวิตมากขึ้น และเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆรอบตัว คืนนี้ฉันหลับตาพร้อมรอยยิ้มความคิดถึงบ้านเกิดไม่ได้ทำให้รู้สึกเศร้าแต่กลับสร้างความอบอุ่นและแรงบันดาลใจให้ฉันใช้ชีวิตอย่างตั้งใจและเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆหลังจากใช้ชีวิตและเรียนรู้ในสเปนเป็นเวลาหลายสัปดาห์ฉันเริ่มเห็นมุมมองใหม่ต่อชีวิตและโลกการเดินทางครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวแต่เป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับตัวเองวัฒนธรรมและความเข้าใจระหว่างผู้คน เช้าวันสุดท้ายในมาดริดฉันตื่นแต่เช้าเพื่อเดินชมเมืองเป็นครั้งสุดท้ายการได้เดินบนถนนหินที่คุ้นเคยมองตึกเก่าแก่และสังเกตผู้คนที่เริ่มกิจวัตรประจำวันทำให้ฉันระลึกถึงทุกความแตกต่างที่ได้พบตั้งแต่การใช้ขนส่งสาธารณะการสื่อสารกับผู้คนท้องถิ่นการทดลองรสชาติอาหารใหม่ๆไปจนถึงการเรียนรู้ประเพณีและวัฒนธรรม ระหว่างเดินฉันนึกถึงความแตกต่างระหว่างไทยและสเปนในหลายด้านเช่นการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายและตรงไปตรงมาของสเปนเทียบกับความคึกคักและซับซ้อนของไทยการเรียนรู้การให้เกียรติผู้อื่นการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่และการเปิดใจรับประสบการณ์ทำให้ฉันเห็นความสำคัญของความอดทนความยืดหยุ่นและความเข้าใจในชีวิต กลางวันฉันนั่งพักที่ร้านกาแฟริมจัตุรัสมองผู้คนและนักท่องเที่ยวที่เดินผ่านไปมาการสังเกตผู้คนและการได้สนทนากับพวกเขาทำให้ฉันตระหนักว่าโลกกว้างและหลากหลายกว่าที่เคยคิดผู้คนแต่ละคนมีวิถีชีวิตและมุมมองที่แตกต่างการเปิดใจและเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงเป็นสิ่งสำคัญ ช่วงบ่ายฉันไปสวนสาธารณะเรทิโรอีกครั้งนั่งมองต้นไม้น้ำพุและผู้คนที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายความสงบและความสมดุลของชีวิตที่นี่ทำให้ฉันคิดถึงสิ่งที่ต้องนำกลับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันที่ไทยไม่ใช่แค่เรื่องความเรียบง่ายแต่เป็นการให้เวลาและความสำคัญกับสิ่งที่มีค่าการให้ความสำคัญกับการอยู่ร่วมกับผู้คนและการเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ ก่อนค่ำฉันกลับที่พักจัดกระเป๋าและเตรียมตัวกลับประเทศไทยความรู้สึกผสมระหว่างความตื่นเต้นความภูมิใจและความคิดถึงบ้านเกิดความแตกต่างและความท้าทายที่ได้พบทำให้ฉันเติบโตและมีมุมมองใหม่ต่อโลกการเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ไม่ได้ทำให้ฉันลืมบ้านเกิดแต่ทำให้ฉันเห็นคุณค่าและความงดงามของมันอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น ท้ายที่สุดการเดินทางจากประเทศไทยสู่สเปนไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของระยะทางแต่เป็นการเดินทางภายในจิตใจและการเติบโตของตัวเองการปรับตัวกับสิ่งใหม่การเรียนรู้ความแตกต่างและการเปิดใจรับประสบการณ์ทำให้ฉันมั่นใจว่าชีวิตทุกวันคือโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต เมื่อมองย้อนกลับไปการใช้ชีวิตในสเปนสอนให้ฉันรู้ว่าโลกกว้างและเต็มไปด้วยความหลากหลายแต่ความเข้าใจและความเคารพต่อผู้อื่นจะเชื่อมโลกให้ใกล้กันการเดินทางครั้งนี้จบลงด้วยความอิ่มเอมใจความทรงจำและบทเรียนที่ฉันจะนำติดตัวไปตลอดชีวิต